ผู้ฟังเอ๋ย ครั้งหนึ่งนั้นแถบบ้านป่านาตีนเขา มีใหญ่โพคนมักเมา ผู้ลูกเมียบ่มีสอน ขาดคู่นอนบ่มีเพื่อน ค่ำแลงมาบ่มีคู่ เป็นผู้อยู่ดอกเฝ้าฮั้ว เฝ้าสวนให้ผู้เพิ่นมี เฝ้าสวนให้ผู้เพิ่นรวยนั่นแหละ พี่น้องเอ๋ย ใหญ่โพคนมักเมานี่ลาวสิเป็นคนเกียจคร้านแหน่จักหน่อยได้อพี่น้องเอ๋ย บ่ค่อยเอาการเอางาน เกิดเป็นมื้อมาก็สิกินแต่เหล้าเมาแต่ยา เห็นหน้าเจ้านายแหน่ก็บ่ได้ แล้วก็สิขอเบิกแต่เงิน ได้เงินมาก็ไปซื้อเหล้ามากิน กินเมาแล้วก็สินอนเว็นเวียกบ่ห่วง ฝ่ายเจ้านายน่ะก็เมื่อยแต่สิทวง ตักเตือนแล้วก็บ่ฟัง คันสิเลิกบ่จ้างก็พัดเป็นญาติตระกูลเดียว ขาดคนเหลือดอกคนแล บัดแก่ไปสิบ่มีดอกไผค้ำ เลยต้องจำดอกใจจ้าง ย้อนว่าทางใหญ่โพน่ะพัดเป็นน้องดอกของแม่ ส่วนว่าทางผู้เฒ่าแก่น่ะก็พัดเป็นลูกของเอื้อยพ่อใหญ่โพ แต่ว่าทางใหญ่โพนั่นน่ะ ลาวน่ะก็ดีแน่ ดีแน่ก็แต่สูทโกโก้ ลาวน่ะบ่ค่อยสนใจ ย้อนว่าลาวบ่เคยดอกไปไส อยู่แต่สวนกับเถียงนา อยู่นอกเมืองบ่มีบ้าน ลาวเสียก็แต่ดอกลาวคร้าน การงานน่ะบ่ค่อยเก่ง เก่งน่ะก็แต่กินเหล้าเมาแล้วตั๋วต้มเด็กน้อย ผัวผู้ตามบ่ทันนั่นแหละ พี่น้องเอ๋ย ลาวเป็นคนขี้คร้านและก็ขี้เหล้าเมายา แต่ว่าเรื่องขี้ตั๋วเรื่องเอาตัวรอดนะ เป็นยอดเลยล่ะพี่น้องเอ๋ย ส่วนทางฝ่ายหลานชายลาวผู้เป็นเจ้านายนะก็เข้าใจแล้วก็ฮู้นิสัยลาวดี แต่ว่าหลานชายลาวนะก็เป็นคนดี นิสัยดี ใจดี มีอีหยังถ้าบ่หนักหนาสาหัสอีหลี เขาก็สิบ่เอิ้นบ่ใส่ลาวดอก อย่างมื้อนี้ล่ะ หลานชายลาวบ่ได้ไปไส ก็เลยออกไปยามเบิ่งสวน ทางฝ่ายพ่อใหญ่โพนึกว่าเจ้านายสิบ่ออกมา ก็เลยกินเหล้าเมาแป๊ะๆ แล้วก็นอนเลยล่ะพี่น้องเอ๋ย โตตายห่า งัวเต็มสวนเลย คือบ่ไล่เนาะนี่เนาะ น่ะผัวลาวไปไสวะเนี่ยวะ อู้ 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 ไปแม่ ไปแม่ โอ้ย เสียงหยังวะ คือโคมบ่ อุ้ย ตายห่า เจ้านายออกมา ตาย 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 ออกมาแต่ยามใดวะเดี๋ยววะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ บัดนี้เนาะ เปิ้นจั่งสิบ่ฮ้ายเฮาเนาะ เออ เอาแล้ววะ คิดออกแล้วเว้ย ใช่ ไปไหนแล้ววะ เอ้า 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 อย่าไปเลย อย่าไปเลย ปล่อยไปเลย มันผิด เอ้า
บ่ได้จังได๋ มันก็สวนบ่ขึ้นบ่
โอ้ย อุตส่าห์เฮ็ดที่นอนหลับให้มันเข้ามา เข้ามาแล้วก็ปี้เอาลูกมันปั่นกันนั่น โอ้ยนะ